ทายาทเศรษฐีเกิดมารวยช่วยไม่ได้ น้องปีใหม่ของฝันเลอค่าของครอบครัวเตชะณรงค์ เป็นของฝันปีใหม่สุดพิเศษของครอบครัวเตชะณรงค์จริงๆ สำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวคนสวยของคุณแม่แอฟทักษอรและคุณพ่อสงกรานต์เตชะณรงค์ ที่งานนี้พูดเลยว่าเฮอลูกสาวเอามากๆเลยทีเดียว สำหรับคุณตาคุณยาย ก็ถึงกับปลูกบ้านใกล้บ้านหลานสาวเลยทีเดียว ส่วนฝั่งคุณปู่คุณย่าก็ไม่น้อยหน้านะคะ ทราบมาว่ารับฝันหลานสาวไม่ใช่น้อยๆ แว่วๆมาว่าเปิดบัญชียอดร้อยล้านแหมไม่เท่าไรเองนะคะ นอกจากนี้มีเงินในบัญชีร้อยล้านแล้ว น้องปีใหม่เธอยังเป็นทายาทธุรกิจพันล้าน และมีสนามหญ้าหน้าบ้านเป็นโบนันน่าเขาใหญ่นั่นเอง ธรรมดาธรรมดามากๆเลยค่ะ